โอ้ยวุฒ ทางขวา ขวาอีก ขวาขวา
เห็นไหมเห็นไหม
คนที่เขาหมดแล้ว
ขวามือ
จะตกหอแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เข้าป่าเนี่ยเฮีย
เราสิครับ
เฮีย
รีบที่ตู้
เนี่ยคิด
เอาละครับดูสภาพแต่ละคนมันจะกระโดดน้ำไหมครับ
เฮ้ยไข่ไว้
ดูดักดูดักที่พิกดูดัก
ในกูตีร่างกายกำลังให้ดู
มาดู ก้นในพิกกันครับ
ไล่
ซูม
แข่งทองน้อย
จะไหลมา
พอแล้ว
ดูนี่ดูนี่ โดโดโด
ไม่
โด
เฮ้ย
ไปออกมาออกมา
อ้าวลบบัง
มันรวมนี่ยืนเขาแถวดิยืนเขาแถว
แถว
นี่สภาพ
นี่ยืนเขาแถวนาทีสุดท้าย เฮียเดี๋ยวต้อง
มันต้องไปไกล
หลังต่อยวุ้ต้องละกูนี่หว่า
โง่เห็นเลยเว้ย
ให้ทาย
เฮียไม่เห็นว่ามันใกล้เกินนะ
จ้าจ้า จ้าจ้าแบบนี้เพื่อนเราทีละคนเลย
เอ้า
ไอ้เว้ยโอ้ยใกล้ดิเฮียมองไม่เห็น
ใกล้ๆดิเฮียเห็นหน้า
ไอ้เฮียใกล้
ยามเลยนะเว้ย
ถ้าใกล้ถ่ายน้ำอย่างเดียวนะ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบโมงไม่ลงน้ำเลย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวกูถ่ายเอง
เอากระโดดกันแล้วนะ
มาดิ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 
เฮ้ยยามาดิกูไอ้บอไม่ยอมลง
อีกจะลงยังไงเนี่ย
ไอ้ต๊อบ
มันดิ
ไอ้นี่
กูไหนวะ
ไอ้บุญ
มาดิมาดิมาดิ
พี่กำลังดูพี่กำลังอีกทีหนึ่งหัน ว้า เฮ้ยขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่เลยยังไม่ทัน
พอแล้วกระมังหนาวเพื่อนรัก
ต่อไปเป็นแผนการ
มึงอ่ะ
อุ้มพี่เบนซ์
เฮ้ยอันตรายอ่ะ
อุ้มและแอคพาเลยนะ
ไม่โดนไม่โดนกูไม่เอาโยนหรอก นี่อุ้มอย่างนี้แหละ
เสียวไอ้คนโดนเวียง ไอ้คนอุ้มมันไม่เสียวไอ้คนโยนโดนโยนเสียว เฮ้ยบังคับติดตังไม่ได้ด้วย มึงทีมกูดีกว่าอีก
เต้นนุ้ยเต้นนุ้ย
กูเรียนตัวเลย
ไม่คนนี้ ไม่เป็นสมาคม
เอา
ตามไปตามไป
มันต้องทีแบบเวฟอ่ะแล้วก็ไปแล้วก็ไปทีละคน
แล้วใครอุ้มเนี่ย
กูเลยต่อ
มันไม่อุ้มเลยแล้ว
ใหญ่เป็นอุ้มเลยใหญ่เป็นอุ้มเลยใหญ่อุ้ม
ไม่อุ้มไม่อุ้ม
ไม่ได้ที่ลื่น ไม่ที่เป็นไงตี ตี แย่เขาตีเราตี
คนตีนี่
โอ้โหเดี๋ยวพี่ก่อน
เฮ้ยถ่ายท่านี้ไว้ ถ่ายท่านี้ไว้
พวกมึงยืนเรียงกันเนี้ยแล้วให้เป็นทีมทีละคนทีละคนเลยไม่แล้วเวลาลงหันหน้าแบบเนี้ยหันหน้าลงไป
เออเบน สุขสันต์วันเกิดตุ้ม
เฮ้ยไม่เอาเฮียไอ้มึงถ่ายโม่เฮียไม่ทีทีมกูอ่ะ
เออเล่นไป ปล่อยไม่ก่อนปล่อยไม่เขาทีมให้ไปก่อน ลงมาไปที่กล้องนี่แล้วที่
นะครับ
ที
พี่พิกคนแรกที่เราถึง
คงจะมีสุขภาพที่ดีสุด
โอ้ยพอด้วยเอ้ย
ต้องไปต้องไป ไปอ่ะมึงยังไม่รีบไป
อะไรวะ
เบนไปพอไปพอได้ไปพอ
ใช่
หาย
นี่ไปพอกัน
ขอให้มึงแข็งแรงนะเว้ยกูรักมึงนะเว้ยรักมึงนะ
ไป
มึงเป็นคนพิเศษ
มึงเป็นคนพิเศษมึง
โอ้ย ไม่ไหวเลย
จ้าจ้า
ต้องกูด้วยใช่ไหม
เออ
กูก็โหดมาดีเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ลงเหรอ หนาวนะลูก
พอพอนี่พอนี่
เอาไงดีอ่ะ
ขอให้รวยจบ
เออนั่นแหละ
ไปต้องเอาเลย
พี่กูก็แรงเลย
รักนะทำแสดงออก
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง เต็มไม่เอาเต็ม ขอให้กูสอบติดอ่ะสอบติดสอบติดสอบติดอะไรอย่าเพิ่ง ติดที่มึงอยากเข้า ไอ้ก่อนดีมาก
เอ้า
ไอ้เหี้ยไม่ได้ทางเลย ขอให้มีเมียเร็วๆเลยไอ้น้อง
เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อน ขอให้เพื่อนกูตกวันกูตกเว้ย
เฮ้ยกูทีมึงเลยทีนี่
กูต้องมือตีกันนี้
ร้อย
ร้อยไปร้อยเร็ว ร้อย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 
เฮ้ยกู
เฮ้ยอย่าใกล้พออย่าใกล้พอให้อวยพรมันดิ ทีบแล้วทีบแล้วตักอวยพรหน่อยเฮ้ยพรเนี่ยเฮ้ยกูทีแล้วอย่าดึงเลยอวยพรให้อวยพร
ครับไปครับ
ไอ้เหี้ยทำไมพวกมึงรักกูจัง ขอให้มีความสุขใครทีกูแม่ตาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้บอย
บอกกูแล้ว
เอ้าโอ้ยพร
เบาๆนะ
โอ้ยพรโอ้ยพร
กูขอมึงสอบติดทุกมหาลัยนะ ไปต่อ
เอาไปต่อไป
ทำไหน
เอาไป
เอา
เฮ้ยลองเป็นเพื่อนก่อนป้า ลองเป็นเพื่อนกู
ไป
ขอให้มึงรับฟังนานๆนะ
เฮ้ย
ชาวบ้าน
เฮ้ยอย่ามึง
อย่ามึงอย่ามึงเฮ้ยอย่าพังอย่าพัง
ไม่
รับเวียงเว้ย
จับเลี้ยง
รู้แล้ว รู้แล้วไม่ใช่ครั้งเดียว
ไม่เบี่ยงไม่เบี่ยงไม่เบี่ยง
ทีมไอ้ทีมทุกคนเลยเฮ้ยขึ้นมาทีละรอบเลยไม่เบี่ยง
ไม่เบี่ยงไม่ขอ
โดน
เฮ้ยบังกล้อง
จะจับ
บังกล้อง
อย่าเพิ่งแม่ขยับมุมเลยมุมเลย
ร้องเพลงก่อน
ไปก่อนไปก่อน
ก้มลงก้มลง45องศา
อ่า
ภูมิใจภูมิใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday.
มาลงมา
แม่งครับก็ตาย
เฮ้ยเฮ้ยจะลุก เฮ้ยลงไปลงไป
เฮ้ยเอาเร็วๆดิเฮ้ย
เฮ้ยลงไม่ลงลงเฮ้ยลงเลยเฮ้ยไม่ได้กันเลยไม่ได้
ไอ้ที่นี่ลีลาว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะเย้แล้ว โซนโค
โอ้โห
เอ้ยเอ็ดดี้เกิดอะไรแล้วเว้ย ขึ้นอาบน้ำเริ่ม ไปขึ้นอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำโยโยโย โยมันโยมัน โยโยน้ำลงลงโยโย โยโยลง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  โอ้ย ตีนได้เลย ตีนได้
เฮ้ยเห็นไหมที่ทำเป็นดาวตีทำเป็นดาว
ไม่ไปเยอะเกินแล้วมันแค่3 คน
เออยกขึ้นเลยยกขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยจับแขน
เฮ้ยยังไม่กลมเลยให้กลมวันนี้
คอกันเลย
โอเค
เฮ้ยก็คอมันนี่คอคอกูสั้น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไป
เฮ้ย